เปิดเผยธรรมดานะ เราที่อยากกินธรรมดา
สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่เอกมัยนะครับนี่ร้านเลยตำนานเลยครับ ร้านวัฒนาพานิชนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่นะครับ เดินเข้ามาก็เห็นเลยก่อนเลยนะครับหม้อใหญ่มากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมพามาดูร้านนี้นะครับน่าทานขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เกือบ50 ปีแล้วครับ
50 ปีแล้วครับ
ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับหม้อใหญ่มากๆครับทุกคน อันนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกวันครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ประมาณ9:30ถึงทุ่มครึ่งครับผม
อ๋อ 9:30ถึงทุ่มครึ่ง
ครับ
ถ้าหาร้านไม่เจอมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
02ครับ
ครับ
3917264ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เล็กชิ้นสดเปื่อยเหรอเห็นไหม ไม่เอาเองค่ะ สองอย่างสี่เล็กชิ้นสดเปื่อยหนึ่งข้างบนธรรมดา
ไปสองครับ
เล็กชิ้นสดเปื่อยหนึ่งข้างบน เราที่อยากกินธรรมดา ตอนเอาไปไม่ได้เห่าเองนะ เดี๋ยวให้เห่าต้มเอง เดี๋ยวแม่ว่าจืด
จะ เรา
หม้อเปื่อยเหรอ หม้อเปื่อย
จะ
หม้อนี้มีแม่ชิ้นไปตักใส่